สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Star รหัส อาร์ อี เอ วี ศูนย์ บี ศูนย์ เก้า เอ็น เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นรุ่น Limited Edition นะครับที่ผลิตมาแค่ หนึ่งพัน เรือนเท่านั้นนะ แล้วก็มีการใช้องค์ประกอบของพวกเสื้อสูทนะครับชุดทางการทั้งหลายเนี่ยมาดีไซน์เป็นส่วนต่างๆของนาฬิกานะครับ ซึ่งเชื่อได้เลยว่าที่มาที่ไปแต่ละอันเนี่ยเพื่อนๆฟังแล้วก็น่าจะต้องตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาลง detail กันนะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะ อันดับแรกก่อนเลยนะครับเรามาดูที่ตัวหน้าปัดเลย หน้าปัดด้านในเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันก็เป็น Orient Star ที่มีการเล่น layer ของหน้าปัดที่แบบค่อนข้างจะประกอบไปด้วยหลาย ๆ ส่วนนะครับ คือทางแบรนด์ Orient Star เองเขาจะบอกว่าหน้าปัดแบบนี้จะเรียกว่าเป็น layer dial นะครับ ก็คือมีการซ้อน layer ลงไปหลายชั้นนะ แล้วก็ทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูมีมิติจากองค์ประกอบต่าง ๆ ด้วย โดยที่ layer ด้านบนสุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นสีเทาๆ sunburst นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่แบบค่อนข้างจะเล่นแสงแล้วก็ประกายแวววาวได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ถัดลงไปมันจะมี layer ที่จมลงไปอีกนิดนึง ก็คือจะเป็น layer ที่แบบมันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินติดเขียวๆแบบนี้นะครับ คือบางเว็บไซต์ของ Orient Star เนี่ยบอกว่าเป็นแบบสีเขียวนะ ซึ่งผมเนี่ยมองไปมองมาก็เป็นสีน้ำเงินเข้มๆซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยออกเขียวเท่าไหร่ แล้วก็ถัดลงไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเปิดช่องเป็น Open Heart มานะครับ แล้วก็มีการโชว์ balance spring วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ โดยตัวหน้าปัดสีเงินที่เราเห็นเนี่ยทางแบรนด์บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกเสื้อสูทนะครับ ที่เนื้อผ้าเนี่ยอาจจะมีความเงาเงานะครับทำให้แบบมันก็จะเห็นเป็นเส้นใยของเส้นผ้า ซึ่งเขาก็นำมาทำหน้าปัดของเรือนนี้นะ ส่วนต่อมาเนี่ยคือเรื่องไอ้ตรงสีน้ำเงินด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมี texture ความ sunburst ประมาณนึง แต่อาจจะแบบไม่ได้เงาเล่นเป็นเส้นเท่ากับพวกสีเทาๆตรงนี้นะครับ โดยที่ทางโซนสีน้ำเงินเนี่ยทางแบรนด์ก็บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากผ้าคูปรานะครับ ผ้าคูปราเนี่ยเป็นผ้าชนิดหนึ่งที่แบรนด์เสื้อผ้าบางแบรนด์ก็จะนำไปใช้ทำซับในของสูทนะครับ เพราะว่าตัวผ้ามันจะมีความเงาเงามีความลื่นๆ คล้ายๆกับผ้าไหมอ่ะ เวลาสัมผัสกับตัวเรามันก็จะมีความเย็น texture มันก็จะแบบเรียบๆนะครับ ดูละเอียดมากๆเลย เขาก็สื่อสารถึงผ้าตัวนั้นเนี่ยที่ด้านซ้ายตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของการเปิดช่อง Open Heart ด้านซ้ายตรงนี้นะ โดยปกติแล้วเวลานาฬิกามันมีการเปิดช่องมาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการเปิดช่องมากลมๆนะครับ หลายๆคนน่าจะพอนึกออกนะว่าแบบมันจะเป็นช่องที่ก็อาจจะแบบไม่ได้กลมซะทีเดียว แต่ว่าทรงมันจะแบบมีความค่อนข้างสมมาตรหน่อยอ่ะดูแบบไม่ได้มีความบิดเบี้ยวอะไรมาก แต่อันเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะครับว่าทรงของเขาอะมันจะมาเป็นแนวที่แบบด้านหนึ่งมันจะมนๆกลมๆ ส่วนด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมาแบบปลายๆแหลมๆแบบนี้ ซึ่งทรงแบบเนี้ยใครที่แบบคุ้นเคยกับเรื่องเนื้อผ้าเรื่องดีไซน์ผ้านะครับ ก็จะรู้ว่าเขาเรียกว่าเป็นทรงแบบลูกน้ำนะหรือว่า paisley นะครับ ซึ่งทรงแบบเนี้ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็น pattern ที่แบบมันจะเป็นลายอยู่บนผ้าสีน้ำเงิน สีแดง สีอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีลายเส้นสีขาวโค้งไปโค้งมาเป็นดีไซน์ของเสื้อผ้าประเภทหนึ่งที่คนก็นิยมเอาไปใช้กันบ่อยเหมือนกันนะครับเขาก็มีการนำเอารูปทรงของ paisley เนี่ยมาใส่บนหน้าปัดตรงนี้นะ เป็นการเปิดช่อง Open Heart มาในสไตล์ที่ค่อนข้างจะแปลกตาแล้วก็ดูน่าสนใจมากเลย ส่วนคู่สีอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นแนวแนว rose gold นะครับ อย่างเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็จะเป็นสี rose gold ทองแบบออกแนวแนวติด copper copper หน่อยนะ แล้วก็ ด้านบนเนี่ย marker โรมันเลข สิบสอง เลข หก ก็เป็นสี rose gold ด้วย ส่วน marker ทั่วๆไปเนี่ยอันนี้เป็นสีเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้สีมาแจมๆให้มันมีมิติมากขึ้นนะ โดยภาพรวมถ้าถามว่าคู่สีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรียกว่าเข้ากันได้ดีไหม ก็ต้องตอบว่าโอเคนะ ผมว่ามันเข้ากันค่อนข้างจะลงตัวเลย อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันปั๊บเออ ก็ไปด้วยกันได้ดีนะครับ สีน้ำเงิน สีเงิน สี rose gold ประมาณนี้ ส่วนด้านบนเนี่ยแน่นอนว่ามีช่อง power reserve indicator มาให้นะครับ ก็เป็นช่องที่เอาไว้ดูว่าตอนนี้พลังงานน่ะมันเหลือมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเครื่องเนี่ยเราสามารถหมุนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ เม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะ ตอนที่เราหมุนขึ้นลานเนี่ยตัว power reserve ด้านบน เข็มมันก็จะวิ่งเข้าไปใกล้เลข ห้าสิบ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะเข้าไปเรื่อยๆจนเต็มแบบนี้เลย ซึ่งพอมันเต็มปั๊บเนี่ยหมายความว่าพลังงานมันสามารถอยู่ได้ ห้าสิบ ชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องเอาไปใส่ใช้งานหรือว่าขึ้นลานเลย ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ไปเรื่อยๆจนมันเต็มแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะมีความแบบเต็มอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าโรเตอร์มันด้านหลังมันก็จะแกว่งขึ้นลานไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถสำรองพลังงานให้กับนาฬิกาเนี่ยเติมเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆได้ ดังนั้นในการใช้งานจริงถือว่าสะดวกสบายมากนะ ซึ่งการที่มันมี power reserve indicator เนี่ยต้องบอกเลยว่าชีวิตดีขึ้นเยอะนะครับ ผมเนี่ยพูดเสมอเลยนะว่าคนที่ยังไม่เคยมีนาฬิกาที่มี power reserve indicator แล้วก็เครื่องเป็นออโต้หรือว่าเป็น mechanical เนี่ยถ้าเกิดใช้แบบนี้ปั๊บเนี่ยเพื่อนๆจะกลับไปใช้ตัวธรรมดาที่มันไม่มีตรงเนี้ยแล้วจะอึดอัดเลยอะคือเราจะไม่รู้อะว่าพลังงานมันเหลืออีกกี่ชั่วโมง เราต้องมาคอยกังวลว่าเอ๊ะต้องเอาไปใส่หรือยังต้องหมุนขึ้นลานไหมหรือว่าขึ้นลานมากเกินไปมันจะแน่นเกินไปหรือเปล่า แต่พอมันมีแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราจะได้รู้เลยนะครับว่าโอเค ตอนนี้เราก็ใส่ใช้งานได้ไม่ต้องขึ้นลานปล่อยทิ้งไว้ได้เลย หรือว่าต้องมาดูแลอะไรมันเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ช่วยได้เยอะมากๆนะครับไอ้ตรงจุดนี้นะ ก็ลองใช้ดูนะครับ คนที่ยังไม่เคยใช้อะไรที่มันมีแบบนี้มันจะสนุกขึ้นเยอะแล้วก็ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนเข็มวินาทีของเรือนนี้เนี่ยจะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ ก็จะเป็นแบบเข็มเล็กๆ ก็เดินเนียนๆเลย โดยภาพรวมหน้าปัดถือว่าสวยดีนะ มีเอกลักษณ์แล้วก็คู่สีแปลกตาดีมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องของตัว lume เนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะ มีมาให้บนเข็มชั่วโมงเข็มนาที แล้วก็มีแบบเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ด้านนอกตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเม็ด lume นะ แต่ว่ามีจุดหนึ่งอยากให้ดูนะ คือดีไซน์ของตัว lume บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอ่ะผมไม่ค่อยเจอดีไซน์แบบนี้เท่าไหร่นะครับ คือสังเกตดูว่ามันเป็น lume ที่มันมีความเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆอ่ะ แล้วก็มีการวางลงไปบนเข็มดื้อๆเลย ซึ่งแบบมันถมไม่ได้เต็มเข็มอ่ะ ซึ่งอันนี้ดูแปลกตามากนะครับ ปกติถ้าเกิดถมมาแบบไม่เต็มเข็มแบบนี้อ่ะ เราอาจจะคุ้นเคยกับ lume ที่มันเป็นแท่งที่ออกไปทางสี่เหลี่ยมหน่อย หรือว่าแบบมีการตัดโซนให้แบบมันเห็นชัดๆอ่ะนะครับ แต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นสามเหลี่ยมทรงเดียวกับเข็มเลย แต่ว่ามันยืดไม่สุดอ่ะ มันยืดมาแค่ประมาณเกินครึ่งมานิดนึง แล้วมันก็จะดูแบบมีความไปไม่ถึงปลายทางอะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นทรง lume ที่แปลกดีนะครับ อันนี้ถ้าเกิดไม่ทันสังเกตก็จะไม่รู้เลยนะ แต่ว่าเวลาเข้าที่มืดเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเข็มมันสั้นๆไปนิดนึงอ่ะ คือตอนแบบเวลามีแสงอ่ะเราก็จะเห็นเข็มสั้นเข็มยาวชัดเจนใช่ไหมครับ แต่พอมันเข้าที่มืดปั๊บเข็มมันจะดูแบบสั้นๆตลกๆอ่ะ แล้วก็ไปไม่ถึงตรงขอบเม็ด lume ด้านนอกอ่ะนะครับ อันนี้ก็จุดหนึ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนตัวเคสเนี่ยขนาด case size ออกมาประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลนะ ความหนาอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด มิลนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปด มิล ซึ่งดีไซน์ของตัวเคสเนี่ยเขาก็มีการ reference ถึงตัวเนื้อผ้าเหมือนกันนะ คืออย่างที่เราเห็นนะครับว่าทรงเคสจะมาแบบโค้งๆเลย lug ก็จะมีดีไซน์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นโค้ง เป็นเว้า เป็นลอนๆ ซึ่ง Orient Star ก็บอกว่าดีไซน์เหล่านี้มันก็เป็นการสื่อสารถึงพวกเนื้อผ้าที่แบบเวลามันมีการพับหรือว่ามีลอนคลื่นโดนลมอ่ะ มันก็จะเป็นคลื่นเป็นลอนคล้ายๆกับผ้าม่านนะครับ ดังนั้นมันก็จะเข้ากับตัวดีไซน์ตรง lug อันเนี้ยมากๆเลยนะ ซึ่งผมว่าเออจริงๆค่อนข้างจะเห็นด้วยนะ คือ lug ของเรือนเนี้ยมันเป็น lug ที่ไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นการขัดเงาอ่ะ มันจะมีความเว้าเข้าไปด้วยอ่ะ ซึ่งแบบมันทำให้เรานึกถึงพวกเนื้อผ้าตอนที่มันพริ้วไหวได้เลยทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารถึงที่ผมว่า match เรื่องราวโยงเรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อผ้าได้ดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ใช้ได้เลย ส่วนฝาหลังเนี่ยก็มีการเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยมีระบุชัดเจนนะครับว่าเป็น limited edition นะ แล้วก็มีการ run เลขไว้ด้วยนะ ก็เป็นตัวเลขทับ หนึ่งพัน รอบๆก็มีสเปคบอกไว้นะครับ กันน้ำสิบ บาร์นะ อันนี้ถือว่ากันน้ำได้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกา Dress Watch ด้วยกันนะ กระจกก็เป็น Sapphire Crystal นะ แล้วก็เรือนนี้เป็น Made in Japan ด้วยนะครับ มีโลโก้ Epson อยู่ตรงนี้นะ ใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ คือแบรนด์ Orient กับ Orient Star เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ในเครือของ Epson ซึ่ง Epson เนี่ยเป็นแบรนด์ย่อยในเครือของ Seiko อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆก็เลยแบบลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละนะครับสองแบรนด์เนี่ยมันก็วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆกันนะ ส่วนตัวการตัดแสงกระจกเนี่ยเอาจริงๆยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ากระจกเนี่ยจริงๆเป็นทรงโค้งโดมขึ้นมาด้วยนะครับ ทรงแบบนี้ตัดแสงยากอยู่แล้วนะ อันนี้ผมทำใจได้ ดังนั้นเนี่ยเวลามองมันก็แบบโอเค มีการสะท้อนรอบๆเข้ามาเยอะนะครับ แต่ก็ยังเห็นหน้าปัดด้านในได้โอเคอยู่นะ คือบางมุมหมุนเจอแสงเจอมุมดีๆ ก็ดูได้เคลียร์ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะมีแบบเม็ดไฟอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไฟดาวไลท์หรือไฟรอบๆอย่างเงี้ยเข้ามาแจมๆอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็ดูกันไว้นะครับว่าประมาณนี้ ส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กรัมนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสายหนังนะ จริงๆ รุ่นนี้มันมาพร้อมกับสายเหล็กด้วยนะ แต่ว่าในการใช้งานเนี่ยผมชอบใส่กับสายหนังมากเลย เพราะว่ามันเบาขึ้นเยอะ แล้วก็สีสายเนี่ยมันสวยมากนะครับ มันดูเข้ากับนาฬิกาได้ดี เพราะว่าตัวสายเนี่ยสีมันจะแบบออกโทนๆน้ำตาลกึ่งๆ ติด warm warm เขียวๆนิดนึงนะครับ ซึ่งแบบเออผมว่ามันเป็นโทนที่ไปด้วยกันกับโทนหน้าปัดได้ดีมากเลยอะ่ะ จริงๆ ด้านในหน้าปัดมันก็ไม่ได้มีสีอะไรที่มัน match กับสายนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวม mood and tone อ่ะมันก็เสริม look ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูเดรสขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยจริงๆเป็นสายหนังนะ แล้วก็ปั๊มลายจระเข้มา แต่ว่าเป็นลายที่แบบผมค่อนข้างจะชอบนะ คือแบบมันเป็นลายจระเข้แบบลาย square ใหญ่อะทำให้เวลามองอ่ะมันก็ดูค่อนข้างจะหรูหรานะครับ แล้วก็ texture มันจะมีความแบบกึ่งเงากึ่งด้านอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันมีความใกล้เคียงกับหนังจระเข้จริงๆ ที่แบบมันดูแพงนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าโอเคนะ ค่อนข้างจะชื่นชอบเลยตัวสายตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็นหนังแบบหนังกลับนิดนึง ซึ่งไอ้ด้านหลังตรงนี้มีความแบบต้องหลบหลบน้ำนิดหน่อยนะครับ คือเวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นจ้ำๆแล้วก็แบบเป็นริ้วๆให้เราเห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะ ไม่ค่อยทนน้ำเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องค่อนข้างระวังกันนิดนึงนะครับ ส่วน buckle ก็จะเป็นบานพับแบบนี้ ซึ่งบานพับแบบนี้จริงๆ ผมแอบมีปัญหานิดนึง เพราะว่าเขามีการเผื่อสายด้านนี้มายาวนะครับ ด้านนี้ก็เผื่อมายาวเหมือนกัน แต่ว่า ด้านเนี้ยมันดันแบบค่อนข้างสร้างปัญหาให้กับคนข้อมือเล็กอะ่ะ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยเวลาผมใส่รูสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า buckle ด้านในเนี่ยมันดันเข้ามาตรงเนี้ยนะครับ เป็นแบบบานพับที่ยื่นเข้ามาใกล้ส่วนนี้มากๆทำให้ไอ้ตรงเนี้ยของบานพับอะจุดเนี้ยมันจะเบียดข้อมือผมตรงนี้มากๆเลยนะครับ ดังนั้นเวลาใส่ใช้งานระยะยาวอ่ะมันจะรู้สึกแบบนิดนึงอ่ะ คือมันไม่ได้รู้สึกโอเคเท่าไหร่อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะเป็นคนที่ข้อมือใหญ่มากขึ้นนะครับ มีการขยับรูเนี่ยมาแถวๆนี้ ไอ้บานพับด้านในอ่ะมันจะเริ่มอยู่ตรงกลางข้อมือเราละ มันก็จะไม่เบียดด้านข้างข้อมือเรามาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะให้ใส่สบายใส่แล้วแบบ fitting ดีไม่รู้สึกว่ามันมีความกวนข้อมืออ่ะ ผมจะแนะนำว่าข้อมือประมาณ หกจุดห้า นิ้วอ่ะจะโอเคกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู มันจะประมาณนี้นะครับ ก็บีบรัดข้อมืออะไรได้โอเคนะ คือเรื่องความพอดีโอเคใส่ได้นะครับ แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าตรงเนี้ยมันจะเริ่มแบบขึ้นมาเนี่ยแถวๆนี้ของข้อมือผมละ ดังนั้นก็จะรู้สึกเล็กน้อยนะครับว่ามีแท่นเหล็กอะไรบางอย่าง พยายามจะเบียดเบียด พยายามจะเข้ามาชนๆอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบยังรู้สึกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ คือจริงๆ ถ้าเกิดถามผมอะผมอยากได้สายที่แบบมันเป็น buckle หัวเข็มขัดธรรมดาเลยมากกว่านะครับ ไม่ต้อง butterfly แบบนี้ก็ได้ คือไอ้แบบนี้มันก็สวยกว่าจริงๆแหละนะครับ มันหรูกว่า แต่ว่าในการใช้งานสำหรับคนข้อมือเล็กอะไม่สะดวกเลยนะครับ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เนี่ย มันสวยงามมากนะ เล่นแสงได้ดีมากนะครับ แล้วก็เวลาผมหมุนข้อมือขึ้นลงเนี่ย เวลามันมาเจอกับสายหนังสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลติดเทาๆแบบนี้นะครับ ไปด้วยกันกับโทนหน้าปัดได้ดีมากเลยอะ่ะ คือภาพรวมมันก็เป็นนาฬิกาที่มีความเดรสมากๆนะครับ ใส่ไปงานทางการใส่ไปคุยงานอันนี้ได้แน่นอนนะ หรือว่าถ้าเกิดจะใส่ไปเรียนใส่ไปออฟฟิศที่แบบต้องการความเรียบร้อยหน่อย อันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ คือมันเป็นนาฬิกาที่มันมีองค์ประกอบสีทอง สี rose gold เข้ามาแจม แต่ว่ามันไม่ได้เด่นมากนะ มันจะมาเด่นที่น้ำเงินตรงนี้นะครับ เด่นที่ลายไอ้พาสลีย์ตรงที่แบบมันเปิด open heart มาตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่ทำให้นาฬิกามันดูมีเอกลักษณ์ที่สุดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะไปใส่กับพวกชุดสูทเต็มยศอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะแบบมีลูกเล่นเป็นลายพาสลีย์นิดหน่อย อาจจะอยู่ที่ซับในของเสื้อผ้า หรือว่าเป็นผ้าพันคอลายพาสลีย์ผ้าเช็ดหน้าที่ใส่กระเป๋าเป็นลายนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วพอเอานาฬิกาเรือนนี้ไปใส่ด้วย มันก็จะยิ่งไปด้วยกันได้ดีมากๆนะครับ ถือว่าเป็น dress watch เรือนหนึ่งที่โอเคอะใส่ออกงานทางการได้ชิวๆเลย หรือว่าใส่แบบเป็น casual ก็ได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ยังไม่ได้ดูว่าเขินอะไรมากเกินไปเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นสายเหล็กดั้งเดิมให้ดูนะ ตัวสายเนี่ยแอบเสียดายนิดนึงที่มันไม่มี quick release มาให้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องแบบหาอุปกรณ์ในการเปลี่ยนสายอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นหัวอย่างงี้นะ เอามาจิ้มออก ซึ่งก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจิ้มพลาดก็อาจจะแทงนิ้วเราได้ หรือว่าทำให้ตัวเคสเป็นรอยได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่มีรูในการถอดอะไรใด ๆ แบบง่ายๆมาให้นะครับ ก็ต้องใช้ความสามารถกันนิดหน่อย ส่วนขนาด lug size อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะ อันนี้โอเคเลยนะครับ ใส่ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็ตัว spring bar เนี่ย อันนี้เขาจะมีมาให้ชุดเดียวนะ ก็คือถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนสายไปมาเนี่ยก็ต้องใช้ spring bar ตัวเดิมที่เขาให้มานะครับ หรือว่าเพื่อนๆก็ไปซื้อ spring bar มาเพิ่มก็ได้นะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามันไม่มีอะไหล่ spare สำรองมาให้นะครับ โอเค จับเปลี่ยนเป็นสายเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย ก็สังเกตดูตัวสายนะครับ ดีไซน์จะเป็นแบบเป็นลิงก์เล็กๆเงาๆตีคู่กันมาแบบนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเห็นปั๊บก็น่าจะพอนึกออกนะว่าผมจะพูดอะไรนะครับ คือผมก็จะบอกเสมอแหละว่าผมจริงๆไม่ได้ชอบดีไซน์สายในแนวนี้เท่าไหร่นะ มันจะดูคลาสสิกแล้วก็ดูแบบมีความเป็นนาฬิกาเก่าๆ ดูเป็นนาฬิกายุคก่อนมากไปหน่อย แต่ถ้าว่าสายในแนวนี้มันก็จะไปด้วยกันได้ดีกับนาฬิกาที่มันแบบมีพวกเลขโรมันหรือว่ามีความคลาสสิกมีความภูมิฐานนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าโอเคก็เข้ากันดีกับหน้าปัดสไตล์แบบนี้นะ คือมันก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันเสริมความเป็นผู้ใหญ่ดูมีความทางการดูมีความหรูหรามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับหลายๆคนก็น่าจะชอบการที่เขาให้คู่สายมาแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องวัสดุเนี่ยยังไงดีอยู่ละนะครับ Orient Star เรื่องสายนี้ไม่ต้องห่วงเลย คือ smooth มากนะครับลูบๆดูนี่คือแบบโอ้โห feeling ดีมากเลย มีความเงาแบบเงาระดับที่นึกว่าขัดเงามาหมดเลยนะครับ ไม่รู้สึกว่าเป็นการขัดด้านเลย ข้อด้านหลังเวลาลูบๆดูก็ลื่นมากนะครับ ใส่บนข้อมือนี่คือดีงามมากๆเลย buckle บานพับก็ให้มาแน่นหนานะ ใหญ่โต แล้วก็ micro adjust มีมาให้ สาม รู ซึ่งถือว่าให้มาเยอะนะครับ ใช้งานจริงโอเคนะ ลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย feeling ก็ต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเทียบกับสายหนังนะครับ คือถ้าเกิดถามผมอะผมชอบสายหนังมากกว่า เพราะว่ามันเป็นการเติมคู่สีให้นาฬิกามันดูแบบไม่จืดเกินไปอะอย่างอันเนี้ยพอเป็นสายเหล็กนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีนาฬิกามันจะคุมโทนมากๆเลยอะมันจะดูมีความน้ำเงิน มีความเงิน แล้วก็แบบเงินเงินเทาๆอย่างเงี้ยไปเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยบางคนอาจจะมองว่ามันดูแบบเรียบง่ายไปหน่อยนะครับ เพราะว่าสีน้ำเงินของเขาอะมันก็ไม่ได้เยอะนะ มันมาแจมซะมากกว่า ดังนั้นหลายๆมุมอะมันก็ดูแบบสีมันน้อยไปนิดนึงอะแต่บางคนที่ชอบแบบ monochrome หน่อยคุมโทนหน่อย อันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ สายมันก็ช่วยเป็นลุคนาฬิกาได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ลองดูว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ก็โดยสรุปเลยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นเรือนที่เน้นใส่ไปงานทางการ หรือว่างานที่แบบมันเน้นความสุภาพเรียบร้อยอะแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายโอกาสมากนะ เรื่องขนาด case size เรื่องอะไรก็เป็นไซส์ที่กำลังพอดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ อยู่ตรงกลางๆมากๆเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดจะใส่สวยเนี่ยข้อควรจะแบบ หก นิ้วหรือ หกจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปน่าจะ fitting กับข้อมือได้ดีกว่านะครับ โดยเฉพาะสายหนังเนี่ยจะใส่ได้ดีขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าเกิดข้อเล็กก็ใส่สายเหล็กได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะ บวกลบนิดหน่อยนะ อันนี้ราคาลดแล้วนะครับจากป้าย ซึ่งตอนนี้ก็มีขายที่ช็อป Orient Star ทั่วประเทศแล้วนะครับ โดยที่ผลิตมาพันเรือนเนี่ยเข้าไทยมาน่าจะหลักสิบนะ น่าจะเข้ามาไม่เยอะมาก ใครที่ชอบคู่สีแบบนี้ก็รีบไปซื้อกันโดยไวเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ